ใครที่เป็นลูกพ่อขุนถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะ เมื่อวานนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะจัดพิธีบวงสรวงแล้วก็วางพานพุ่มถวายสักการะองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชในโอกาสวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงครบรอบ ห้าสิบสาม ปีนายวีรพลตั้งสุวรรณนายกสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงและผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์ศิษย์เก่าบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เข้าร่วมพิธีทางศาสนาทั้งพิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์และพิธีศาสนาอิสลามเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างพร้อมเพรียงนะคะโดยวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนของทุกปีถือว่าเป็นวันที่สำคัญยิ่งของชาวรามคำแหงค่ะเนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นรุ่นแรกนะคะซึ่งนอกจากนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้จัดพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการและก็พนักงานมหาวิทยาลัยและก็มอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นรวม สิบเก้า รายอาทินายสุเมธรอยกุลเจริญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินศิษย์เก่าดีเด่นก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพและก็อุทิศตนรับใช้และทำคุณประโยชน์ต่อสังคมค่ะ